สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โค้งนี้ เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ เราต้องรีบทำเพราะว่า วันที่ 31 กรกฎาคมเนี่ยนะครับมันจะเป็นวันหวยออกแทนวันที่ 1 สิงหาเพราะวันที่ 1 สิงหาเป็นวันอาสาฬหบูชาวันที่ 2 เป็นวันเข้าพรรษา ทางการเขาก็เลยเลื่อน วันที่ 1 สิงหามาเป็น 31 กรกฎาคมดังนั้นแล้วหวยมันก็จะกลายเป็นว่าเดือนกรกฎาคมออก 3 ครั้งเลยนะในเดือนนี้นะ แล้วเราก็ต้องรีบทำ นะครับทำหวยออกมานะครับเพื่อให้เป็นแฟน รีบไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับก่อนที่หวยจะอั้นนะ งวดนี้นะครับมันจะมีดาวนะครับที่น่าสนใจอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ หนึ่งนั้น สิ้นเดือนนี้ จะเป็นวันเพ็ญนะครับนะเป็นวันอาสาฬหบูชา แล้วมันเป็นช่วงที่พระอาทิตย์นี่พระจันทร์เนี่ยนะครับโคจรมาใกล้โลกนะและเป็นข้างขึ้นด้วยนั้นแล้วในสิ้นเดือนเนี่ย นะพระจันทร์ก็จะเป็นตัวชี้เป้าหรือพระจันทร์ก็จะเป็นตัวที่มีบทบาทนั่นเองนะ ส่วนตอนนี้เนี่ยนะครับ ในรอบ 20 ปีเลยนะทางดาราศาสตร์เขาบอกว่าดาวศุกร์จะสุกสกาวส่องแสงสว่าง มากที่สุดเห็นชัดที่สุดในรอบ 20 ปีนั้นแล้วดาวศุกร์ก็คือเบอร์ 6 นะครับนั้น จากการคำนวณนะครับใช้ยูเรเนียนด้วยนะใช้โหราศาสตร์ไทยระบบนิรายนะด้วยนี่นะครับ ช่วงเวลาหวยออกนะเวลา 15:47 48 นาทีเนี่ยนะครับที่จังหวัดนนทบุรีเนาะที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะ ลัคนาเวลาหวยออกมันจะกุมดาว 5 เล็งดาว 6 แล้วมันฉากกันกับตัวจุดเจ้าชะตานะครับที่เราตั้งเอาไว้ว่าอาทิตย์พฤหัสโคโนสอาทิตย์นะก็คือ อาทิตย์พฤหัสมฤตยูนะอาทิตย์พฤหัสมฤตยูส่วนใหญ่เขาก็บอกว่ามันจะเป็นตัวชี้เป้าตัวล่าง อาทิตย์พฤหัสโคโนสจะเป็นตัวชี้เป้าตัวบนนะครับนั้นแล้วเราให้ตัวแทนว่าเป็น J กับ K นั้นแล้วลัคนาเวลาหวยออกมันตั้งฉากกับ J กับ K นั้นแสดงว่าจุดเจ้าชะตาทั้ง 3 จุดเนี่ยนะครับนะมันก็ถือโอกาสเล็ง 5 กับ 6 แสดงว่ามี 5 มี 6 แน่นอนนะครับมี 5 มี 6 นะ แล้วตัว MC เนี่ยนะครับก็คือตัว ทศมลักษณ์นะครับ นะของยูเรเนียนเนี่ยมันบอกว่ามันไปฉากกันกับจันทร์นะชี้เป้าไปที่เบอร์ 0 กับเบอร์ 9 เบอร์ 1 นะแสดงว่าในช่วงนี้น่าจะมี 0 มี 9 มี 1 เข้ามาแจมเบอร์ 5 กับเบอร์ 6 นะที่เป็นตัวจุดเจ้าชะตานะครับ นะ ก็ ถ้าเป็นดวงไทย อาทิตย์ท้องแก่จัด เมื่ออาทิตย์ท้องแก่จัด 29 องศากว่านะครับ นะใกล้จะยกข้ามราศีละนะครับใกล้จะยกข้ามราศีแบบ ยกคืนนี้แหละนะคืนวันที่ 16 นั่นแหละนะครับ นะนั่นแล้วมันก็เลยยังอยู่ที่ลัคนายังอยู่ที่ลัคนาราศีพิจิกนะ ลัคนาราศีพิจิกบ้านเบอร์ 3นะครับ แล้วถ้าจะดูจากในนี้เนี่ยนะครับอาทิตย์มันกุมเบอร์ 3 เลยที่บ้านเบอร์ 4นะนั้นแล้วมันก็จะมีบทบาทที่ จะให้ทางแฟนๆเนี่ยนะครับเอาไปจับคู่ได้กันก็คือ มีเบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 0 เบอร์ 9 มี 4 5 6 0 9 นะครับเอาไปจับคู่กันนะ นะผมก็ ชอบหลายตัว แล้วเราซื้อทีหนึ่งซื้อเยอะพอซื้อเยอะเนี่ยเวลาที่ได้รับผลตอบแทนมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็เลยกำไรนิดเดียวนะครับไม่เยอะนะ ตัวที่ผมทำหวยกระดานซึ่งทุกคนนี่นะครับเรียกร้องกันมากเลยนะครับว่าอาจารย์โชว์หวยกระดานหน่อยแล้วก็จะโชว์หวยกระดานให้ดูนะครับว่า หวยกระดานเองเนี่ยผมก็เน้นไปในที่ดาว 4 5 6 0 9 แล้วมี 3 มี 8 เนี่ยนะครับเป็นตัวชี้เป้านะแล้วก็เป็นตัวผสมได้ด้วยเตรียมตัวแคปหน้าจอนะ แล้วก็ไปซื้อรัฐบาลซะ ดูซะนะ นะครับ นะงวดนี้นะ เบอร์ 5 น่าจะอยู่ข้างบน เบอร์ 6 เนี่ยนะกับเบอร์ 9 เป็นตัวเดียวกันแล้วเบอร์ 6 กับเบอร์ 9 เนี่ยนะครับนะมันจะมีโอกาสมาทั้งบนทั้งล่างได้ด้วยนะ งวดที่แล้วก็มี6นะครับนะข้างบนข้างล่างเหมือนกันนะครับซึ่ง ดาวศุกร์เนี่ยยังมีความสว่างสดใส นะเห็นได้ชัดนะทางทิศเหนือนะตอนรุ่งเช้าเนี่ยนะครับ นะก็จะเห็นว่าดาวศุกร์ส่องสว่าง ศุกร์สกาวบนท้องฟ้าเห็นชัดมากในรอบ 20 ปีดาวศุกร์เข้ามาใกล้โลกแล้วก็ชัดที่สุดนะครับดังนั้นแล้ว ถ้าตามดาราศาสตร์ก็เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าทางโหราศาสตร์เขาก็บอกว่าศุกร์สวยนะครับเพราะว่าพอเราขับเข้านวางแล้วเนี่ยนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยนะ มันก็เป็นเกษตรนะครับดาวศุกร์เป็นเกษตรดังนั้นถ้าให้ผมสรุปซึ่งไม่ต้องเชื่อผมนะครับเชื่อหวยกระดาน คุณดูหวยกระดานแล้วคุณจับคู่เอาเองนะครับแต่ก็ แฟนๆก็บอกว่าอาจารย์จับคู่ให้หน่อยถูกไม่ถูกไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูฟังแล้วหนูว่าเลือกเอาเองก็ได้ครับตามนั้นนะ นั้นแล้วผมบอกแล้วว่ามี0มี4มี6มี5 นะมี3มี9ตามหวยกระดานนั้นนะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จับ2ตัวพอ 4 6 6 4 4 0 0 4 4 1 1 4 1 6 6 1 6 0 0 6 6 5 5 6 5 3 3 5 3 6 6 3 5 0 0 5 0 9 9 0 ก็คือจับทั้งหมดที่พูดไปนั่นแหละเอามาจับเป็นชุดนะครับแล้วตอนนี้ถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนนะครับผมก็ชอบ164นะครับผมชอบ164ก็เอา64เป็นตัวแทงทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าบอกแล้วว่าไม่ต้องเชื่อผมนะครับให้เชื่อตัวเอง ดูหวยกระดานแล้วจับคู่ แล้วก็เอาไปเล่นนะครับนะอันนี้ก็คือไม่ซับซ้อนนะครับไม่ซับซ้อน นะ มันมีไม่กี่ตัวเองนะครับอย่างที่บอกครับมันมี0 5 3 4 6 9พระเอกจริงๆเลยก็มี4 5 6นั่นแหละ นะครับ4 5 6เป็นพระเอกแล้วก็เอา0เอา9นะครับนะเอามาจับผสมนะเอา3เอา8ก็ได้ว่าจับผสมทีละคู่ละคู่ละคู่นะครับแค่นี้แหละครับที่ว่างวดนี้นะไม่น่าจะหลุดประเด็นนะครับไม่น่าจะหลุดประเด็นนะ น่าจะได้ตังกันนะน่าจะได้ตังกันนะครับนั้นแล้ว ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าชมเทปผมแล้วจะชอบใจนะครับและต้องการอุดหนุนให้ผมเนี่ยนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยอดวิวคนติดตามเนี่ย สะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพอเกินแสนขึ้นไปแล้วเนี่ยมีคนติดตามผมเกินแสนคนขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะได้ตังค์จาก YouTube นะครับนะคราวนี้กำลังสะสมอยู่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ลูกสาวผมเนี่ยเขาก็ให้โปรโมชั่นมาบอกว่า สักคิ้ว 4,000 กว่าบาทนะครับนะก็จะลดราคาลงมาให้พิเศษเลยสำหรับเดือนที่เงียบเหงาดาวเดินเสียทุกคนก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะค้าขายไม่ดีนะครับเงินทองร่อยหลอรายจ่ายมากกว่ารายรับนะต้องการที่จะสักยันต์สักคิ้ว หรือสักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสักปากสักอะไรเนี่ยให้ราคาเดียวเลยก็คือ 1,990 บาทนะครับ นะสักยันต์สักคิ้วสักปากนะ ก็ 1,990 บาทนะครับติดต่อมาที่เบอร์ 0985639585 0955382999 นะครับจะดูดวงจะทำดวงเพียรสงครามนะครับจะซื้อเทียนชัยมหาเกตนะครับจะสักยันต์นะหรือจะซื้อวัตถุมงคลเทพแห่งการพนันโกจีจ่อหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณ อยากจะคุยกับผมอยากจะดูดวงอยากจะปรึกษาก็โทรมาคุยนะครับจะตีความฝันก็ได้นะครับคุยฟรีครับไม่เป็นไรนะแต่ถ้าดูดวงเนี่ยนะครับ นะโดยละเอียดเนี่ยนะครับก็มีค่าครู 1,000 บาทนะครับนะ คุยกันเนี่ยนะครับมันก็จะถามได้ทุกอย่างไม่จำกัดเวลานะครับจนกว่าเราจะพอใจนะครับบางคนเขาก็บอกว่าเก็บไม่แพงแต่ถามได้แค่3คำนะเราไม่เอาอย่างนั้นเราให้คุยเต็มที่เลยนะครับนะอยากรู้อะไรถามให้พอใจนะ ทุกอย่างพอเคลียร์แล้วเข้าใจแล้วถือว่าจบนะครับ และอีกอย่างหนึ่งบางคนบอกว่าให้พิมพ์มาให้ด้วยมันพิมพ์ไม่ไหวครับดูดวงเนี่ยมันเป็น108,900นะครับแต่ต้องพิมพ์ส่งไปให้ลูกค้าเนี่ยมันพิมพ์ไม่ไหวครับนะคุณก็อัดเสียงเอาแล้วกันเนาะนะอัดไปคุยไปอัดไปนะครับนะอยากรู้อะไรก็ถามแล้วก็อัดเสียงเก็บไว้แล้วก็จะได้เอามาเปิดย้อนหลังดูได้ครับนะติดต่อ Ajarn Kitti Astro นะครับช่องแบ่งปันกันรวยนะขอให้ถูกหวยมีความสุขนะ สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะครับช่วงนี้ดาวเดินเสียจริงๆนะครับหลายคนป่วยหลายคนก็เกิดอุบัติเหตุนะครับเตะโต๊ะนิ้วหักขาหักกันเป็นแถวล้มลงไปเป็นแผลกันเป็นหลายคนเลยนั้นแล้วก็ให้ระมัดระวังนะครับใช้ชีวิตอย่าประมาทนะ โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ